เพื่อนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม starseed asnia trigger นะครับ ก็ในคลิปนี้เราจะมาเปิดชาตัวใหม่นะครับน้องคานาตะครับ
情報エントロピーによると、今が冒険に最適です。
นี่ ตัวนี้เลยนี่ครับ น้องคานาตะ The Genius นะครับ ก็เป็นตัวที่เอาไว้จัดการบอสนะครับ มีท่าโจมตีเป้าเดี่ยวที่รุนแรงมากๆนะ เอาละทุกคนผมเล็งไว้เป็น LR นะครับ มาดูกันว่าเราจะสูญเสียเพชรกันไปเท่าไหร่นะครับทุกคน แปดตัวละครครับเพื่อ LR ครับ น้องคานาตะครับ ลุยครับ สิบ roll แรกครับผม จัดไป อือหือสิบ roll แรกก็คือ ขาวกิบเลย เอาละต่อไปครับ roll ที่ยี่สิบครับ roll ที่ยี่สิบอุ้ย สีทองอย่างนี้สองตัวน้องคานาตะเลยเป้า เขียว เขียว และคือ ลิมมือลิส คานาตะเปล่า
私のシードの力を見せる時が来ましたね。
นี่มาแล้วครับ ตัวแรกทุกคน น้องคานาตะ มาแล้ว
アイピーエス科学
เอาละครับ เหลือลุ้นอีกหนึ่งครับ
お元スティ
ต้องมาแล้วแหละ อุ๊ย สวย นี่มาลิสเหมือนกัน น้องคานาตะตัวที่สองหรือเปล่า
私のシードの力を見せる時が来ましたね。
ตัวที่สอง โอ้โหสุดยอดทุกคน เอาละครับผม มาแล้วครับ
アイピーエス科学学校に在学中の
สองตัวละครครับน้อง คานาตะครับ
スティングス。
โอ้โห สวยงามมากๆทุกคน เอาล่ะ ต่อเลยแล้วกันนะครับ โลที่สามสิบครับ อ่าพกยานเต็ม <laughs> คลิปนี้สนับสนุนโดย GameStation Topup ร้านเติมเกมราคาน่ารัก บริการรวดเร็ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาล่ะครับทุกคนต่อครับที่โลที่สามสิบนะครับ มาน้องคานาตาจ้ะ มารัวๆเลยนะครับผม โลที่สามสิบทุกคน โอ้โห ขาวเลย ยังไม่มาครับ ต่อไปโลที่สี่สิบครับทุกคน รอน้องคานาตะตัวที่สามอยู่ ฮึบ โลที่สี่สิบ อือหือ ขาวจ๋อง ต่อไปครับโลที่ห้าสิบครับทุกคน น้องคานาตะ โลที่ห้าสิบ โอเค อย่าหลุดนะ เขียว โอ้โห หลุด ไอ้ยา สีฟ้านี่ใครเนี่ย นิมลิต อันนี้โลที่หกสิบไปแล้วนะครับ
私が見せてあげます。究極の爆発。
โอ้โห ไม่ได้ใช้ โลที่หกสิบครับ ได้ไอโกะ ต่อไปครับ โลที่เจ็ดสิบทุกคน โลที่เจ็ดสิบ อืม สวย คานาตาเหอะ เขียว เขียว ดีมาก โลที่เจ็ดสิบนะครับ น้องคานาตะ น้องคานาตะมาแล้วตัวที่สาม
私のシードの力を見せる時が来ましたね。
เจ็ดสิบโลครับ ได้มาสามตัวแล้ว โอเค
アイティー
เอาละ ต่อไปครับ โลที่แปดสิบทุกคน น้องคานาตะมาเบิ้ลๆเลยได้ไหมครับ โลที่แปดสิบ อือหือ ขาว โลที่เก้าสิบครับ ฮึบ โอ้โห ขาวอีกแล้วเหรอ เก้าสิบโลได้มาสามนะครับ โลที่หนึ่งร้อย ต้องมาแล้วป่ะ อย่าหลุดนะ โลที่ร้อยครับ เขียว ลิมิลิต ลิมิลิตไหม เออ ตัวที่สี่เปล่า โลที่ร้อย ตัวที่สี่
私のシードの力を見せる時が来ましたね。
อ่าตัวที่สี่มาแล้ว ครึ่งทางครับ ตัวที่สี่ทุกคน
アイティーエスか
เอาละครับผม ต่อไปครับ โลที่ร้อยสิบแล้วครับ โลที่ร้อยสิบ ต้องมาแล้วล่ะ จุดนี้ โอ้โห ยัง โลที่ร้อยยี่สิบทุกคน ร้อยยี่สิบ โอ้โห ยังอีก ไม่มีออกแบบก่อนเลยนะ ร้อยสามสิบ เออ อย่าหลุด อย่าหลุด โลที่ร้อยสามสิบ อย่าหลุด เขียว เขียว โอ้โห หลุด ไอ้บ้าเอ้ย สติงใครอะ เอลิกาครับ ร้อยสี่สิบทุกคน เอาที่ห้าต้องมาแล้วแหละ เออ ดีครับ อันนี้น่าจะได้แล้วล่ะ ตัวที่ห้า ลิมิต เออ ตัวที่ห้า
私のシードの力を見せる時が来ましたね。
เยี่ยมยอดครับผม ตัวที่ห้าครับ สวยงามมาก
I
เอาละครับ ต่อไปร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบแล้วใช่ไหม ตัวที่หกต้องมาแล้วแหละโลที่ร้อยห้าสิบ อุ้ย สวย สีทอง สีทอง โลที่ร้อยห้าสิบทุกคน
ご指示。
ตัวที่หกกับเจ็ดเลยได้ปะ เขียว เขียว ลิมิลิต โอ้โห เดียวล่าหลุด ร้อยห้าสิบโลแล้วนะครับตอนนี้ หลุดครับ โอ้โห น้องคนนี้ไม่ได้ใช้ว่ะ
プラズマ解放承認。
イデオラ。
เอาละอย่าหลุดนะ เขียวลิมาลิตเถอะลิมาลิตลิมาลิตเออตัวที่หกสวยร้อยห้าสิบโลแล้ว
私のシードの力を見せる時が来ましたね。
เยี่ยมครับตัวที่หกแล้วทุกคน เยี่ยมยอดครับ เอาละตัวที่หก อีกสองเท่านั้นนะครับร้อยหกสิบโลทุกคน ฮึบ มาต่อๆเลยได้ป่ะ โอ้โห ร้อยหกสิบอุ้ยอุ้ยแตกทองโอ้โหหลุดโถเอ้ย ใครอ่ะลิมาลิต ร้อยหกสิบโลไปแล้วนะครับ
雪の花に散りに消えて。
โอ โอเคโอเคได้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  แพทริเซีย
私は踊り
แตกทองครับวันนี้ ต่อไปครับโลที่ร้อยเจ็ดสิบแล้วทุกคนอีกสองตัวละครเท่านั้นเอง ฮึบมาเถอะ โลที่ร้อยเจ็ดสิบเออ มาเลยเปล่า เขียว ลิมิลิตลิมิลิต เออตัวที่เจ็ดสวย ตัวที่เจ็ดแล้วครับร้อยเจ็ดสิบโลทุกคน
私のシードの力を見せる時が来ましたね。アイピーエス。
เยี่ยมยอดมาก ร้อยเจ็ดสิบโลนะครับเจ็ดตัวละครแล้วตอนนี้ ครับทุกคนอีกหนึ่งตัวละครเท่านั้นครับตอนนี้เราเปิดมาที่ร้อยเจ็ดสิบโลแล้วนะครับ น้องคานาตะจ๊ะมาเลยได้ไหมลูกนะ โลร้อยแปดสิบ ฮึบ มาเหอะ อืมมาเป็นหนู ขอร้องนะ เขียวลิมาลิต please โอ้โหหลุดเลท โอ้โหเป็นสติงว่ะ
レーザーチャージング、ターゲットを制圧します。
โอ้โห เสียจุยอ่ะ
リングスレイディ。
เอาละครับต่อครับ โลที่ ร้อยแปดสิบ ไป โอ้ อุ้ยอุ้ยแตกทอง จบเลยเปล่าร้อยแปดสิบ ลิมาลิต และก็คือ
私のシードの力を見せる時が来ましたね。アイピーエス科学学校に在学中のカナタと言います。
เรียบร้ อยครบ อ๋อสวยงามมากๆครับไม่ถึงสองร้อยโลครับ
発明部の部長を務めており、
โอเค เรียบร้อยทุกคน
シード工学。
ไม่ถึงสองร้อยโลครับ แอล อาร์ ครับเรียบร้อย โอเค คุณค่าการคู่ควรครับ แอล อาร์ ครับ เปลี่ยน costume กันซะหน่อยนี่ ใส่เลย น่ารัก โอ้โห สวยงามนะฮะ วิบวับ แล้วก็ส่วนใครที่เปิด แอล อาร์ ห้า ครับ จะเป็นแบบนี้ทุกคน มีออร่าด้วย ของเรา แอล อาร์ ครับ นี่ น่ารัก กำลังดีเลย สวยๆ เอาละครับ ก็สรุปได้น้องคานาตะ แอล อาร์ มาเรียบร้อยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ โรทุกคน ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่ลึกมากครับ สำหรับน้องคานาตะ แอล อาร์ นะ ก็เป็นตัวที่ตีบอสได้ดีมากๆนะครับ แนะนำทุกคนจริงๆครับ ให้มีไว้นะ ในตัวละครของเรานะครับ โอเค ฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย